หลังจากที่คาบที่แล้วนะคะ เรียนเรื่องอาร์คไป วันนี้มาต่อเรื่องอาร์คเหมือนเดิมนะคะ โดยที่อาร์คของวันนี้นะคะ จะยากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะ ก็คือมันเป็นอาร์คของมุมที่เรามันไม่รู้จักนั่นเอง ถามว่ามันเป็นยังไงล่ะ อันนี้นักเรียนเขียนต่อไปเลยนะคะ แต่เขียนวันที่ให้ครูนิดนึงเนาะ แล้วก็เมื่อวานค่อนข้างโอเคนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเดี๋ยวครูดูอีกทีนึงนะ แต่จริงๆแล้วครูอาจจะอยากให้การบ้านสักวันละข้อ2ข้อนะคะ แต่เห็นจากผลประกอบการครั้งที่แล้วนะคะ ที่สอนโดยไม่มีการบ้าน มีการส่งงานค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็คนที่เข้าเรียนส่วนใหญ่ส่งงานเนาะ ค่อนข้างพอใจนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่มีการบ้านนะคะ แต่ว่าอาจจะมีตัวอย่างเยอะนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นที่น่าพอใจครั้งต่อๆไปก็เดี๋ยวจะรับไว้พิจารณานะคะ แต่อาจจะมีการเรียนอาจจะยาวขึ้นสักประมาณ 10 นาทีนะคะ เพราะว่าครูจะได้ให้เห็นหลากหลายตัวอย่างนิดนึงเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ อาร์ค อันดับแรกครูเคยบอกไปแล้ว ค่าอาร์ค ถ้าเกิดดูข้อที่ผ่านๆมานะเรียน ข้อที่ผ่านๆมาถ้าอาร์คไม่ซ้อนกับใคร คำตอบที่ได้ อาร์คจะเป็นค่ามุมเห็นไหม พายส่วนนู่นส่วนนี่เนาะ แต่ถ้าเกิดอาร์คซ้อนกับฟังก์ชันตรีโกณขึ้นมาเมื่อไหร่นักเรียน จากอาร์คตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นค่ามุมก่อน แล้วจะตอบตามอัตราส่วนตรีโกณนั้นๆ แต่มาดูข้อนี้ค่ะ โจทย์ถามหา cos ARC อ่านว่า arc นะคะ cos arc sin 1ส่วน3ทีนี้ค่ะนักเรียน มันต่างจากข้อที่เราทำมาครั้งที่แล้วตรงที่ว่าจากอันดับแรกครูให้ไปดูไอ้สีชมพูตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ ก็ไปดูว่าจาก arc sin 1ส่วน3เนี่ย arc sin 1ส่วน3เนี่ยนะคะ เราก็จะได้ว่า sin อะไรได้เท่ากับ1ส่วน3ใช่ไหม ทีนี้ไปดูสิคะว่า sin อะไรได้เท่ากับ1ส่วน3ขอเปิดอันนี้หน่อยนิดนึงไปไกลเลยไม่ได้เปิดเตรียมไว้ขอโทษทีนะจ๊ะ arc อะไรได้1ส่วน sin อะไรได้1ส่วน3เนาะเนี่ย sin อะไรได้1ส่วน3ไปดูช่อง sin ไม่มี1ส่วน3มันมี1มีแต่1ส่วน2ดังนั้นนักเรียนในเมื่อมันเป็นมุมที่เราไม่รู้จักนะคะทำคล้ายๆก่อนนะนุชก็คือเทียบค่ะ sin ก็มีสูตรว่าข้ามฉาก ดังนั้นข้ามเท่ากับ 1 ฉากก็จะเท่ากับ 3 ถามว่ารู้ได้ยังไง ข้ามฉากเป็นสูตรของไซน์เนาะไปเปิดดูหน้าแรกนะที่ให้จดไซน์ข้ามฉากคอสชิดฉากแทนข้ามชิด ข้ามก็เท่ากับ 1 ข้ามอยู่ข้างบน ฉากเท่ากับ 3 นะคะ ต่อมามาวาดรูปบ้าง ไม่รู้ว่าชื่อมุมอะไรให้มันเป็นมุม A แล้วกัน อันนี้ข้ามเนาะ หาข้ามเสร็จไปหาฉาก ด้านที่เหลือจะกลายไปเป็นชิดใช่ไหม ข้ามคือเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ ข้าม 1 ฉาก 3 แต่ทีนี้นักเรียนไปดูด้านของสามเหลี่ยมที่พบบ่อยค่ะ 1 กับ 3 มีไหม ไม่มี เพราะว่าต่ำสุดคือ 3 4 5 อันนี้มัน 1 กับ 3 ในเมื่อไม่มีทำยังไง ในเมื่อไม่มีใช้พีทาโกรัสในการคิดนะคะ พีทาโกรัสในการคิด คิดยังไงล่ะ ถ้าเกิดเป็นด้านนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย เอามาบวก แต่ถ้าเกิดเป็น 2 ด้านนี้ เอา 2 ด้านที่เหลือมาลบกันนะคะไปดูซิ ด้านที่เราหาคือด้านนี้ แสดงว่าเอามา ลบกันนะครูคิดเลยนะ เท่ากับ square root เท่ากับ square root 3กำลัง2ลบกับ1กำลัง2เนาะ3กำลัง2ก็เท่ากับ root 9ลบ1กำลัง2เป็น1ลบกันเหลือ root 8ดังนั้นได้แล้วชิดเท่ากับ8ทีนี้ค่ะนักเรียนปกติแล้วเราจะเปลี่ยนค่า arc เนี่ยเป็นค่ามุมแต่ในข้อนี้ไม่รู้ว่าคือมุมอะไรต่อให้สร้างรูปสามเหลี่ยมไปแล้วก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะคะว่ามันคือมุมอะไรแต่ทีนี้นักเรียนโจทย์ไม่ได้ถามหาค่ามุมนะคะข้อนี้โจทย์ถามหาค่า cos เรารู้ว่า cos คือชิดฉากใช่ไหม แล้ว cos ของมุมอะไรล่ะนักเรียน cos ของมุมอะไรไม่รู้เราตั้งชื่อมันไปแล้วเมื่อกี้นี้ คือมุม A เปลี่ยนทั้งหมดนี้ครูเคยบอกไปแล้วนะคะว่า arc มันคือมุมนั่นเองครูให้ชื่อมันว่ามุม A ดังนั้น cos ของมุม A ก็คืออะไรล่ะ sin ข้ามฉาก cos ชิดฉากดังนั้นชิด นักเรียนชิดเท่ากับ8ฉากเท่ากับ3นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ root 8ส่วน3อีกรอบหนึ่งนะปกติแล้วค่า arc ครูเคยบอกไปแล้วค่า arc คำตอบที่ได้จะมาเป็นค่ามุมแต่ในข้อนี้มันเป็นมุมที่เราไม่รู้จักถ้ามุมที่เราไม่รู้จักเนี่ย จะทำยังไง โดยการส่วนใหญ่นะคะ โจทย์ไม่ได้ใจร้ายนะ โจทย์ก็จะในเมื่อคุณไม่รู้จักมุมนั้น คุณก็วาดรูปสิ โจทย์ไม่ได้ถามหาค่ามุมค่ะ จะถามหาค่า cos นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นมุมที่ไม่รู้จักวาดรูป และดูว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ ถามว่าแล้วมุมนั้นเนี่ยไซน์เท่ากับ1/3จริงไหม ดูสิไซน์ข้ามฉากไซน์ได้1/3จริงๆนะคะ ถ้ายังงงอยู่ฟังอธิบายอีกหนึ่งรอบนะ ค่า arc คำตอบที่ได้จะออกมาเป็นค่ามุม แต่ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามหาค่า arc ค่ะ โจทย์ถามหาค่า cos ของมุมอะไรก็ไม่รู้ ที่มี arc เท่ากับ sin 1/3ใช่ไหม ทีนี้นะเรียนค่า arc บอกไปแล้วคำตอบที่ได้จะออกมาเป็นค่ามุมอันดับแรกวาด ทำอันนี้ก่อนเทียบค่านะไซน์ข้ามฉากเสร็จแล้วเอามาวาดรูปนะคะ ถ้าเกิดมันมีในรูปในสามเหลี่ยมพบบ่อย ก็มาใส่ได้เลยแต่ข้อนี้ไม่มีเนาะ เสร็จแล้วทีนี้จะถามหาค่า cos นะคะ เปลี่ยนสีชมพูตรงนี้เป็นมุม A ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนลายล่ะครูกำหนดไปข้างบนตรงนี้แล้วนะว่าเป็นมุม A cos จะถามหาค่า cos cos มีสูตรว่าชิดฉาก ชิดก็คือรูท8ส่วนด้วย3ทีนี้เรามาดูอีกข้อหนึ่งคล้ายๆกัน ไปดูซิ cos อะไรได้รูท2/3มีไหม cos อะไรได้รูท2/3ไม่มีนะ ไม่มีทำยังไงล่ะทำเหมือนเดิมจาก arc จาก arc cos รูท2/3ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า cos มุมอะไรไม่รู้ล่ะ เท่ากับรูท2/3ในเมื่อไปเปิดตารางดูแล้วนะคะ มันไม่มี cos มีสูตรว่าชิดอะไร ชิดฉากข้างบนคือชิดเนาะ ชิดก็จะเท่ากับ รูท2แล้วฉากล่ะ ฉากก็จะเท่ากับ3ทีนี้เหมือนเดิมไปวาดรูปนะคะ ต้องมีสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมนั้นไม่รู้ว่าคือมุมอะไรไว้ตั้งชื่อมันไว้ว่ามุม A เขียนข้ามฉากชิดเหมือนเดิม ข้ามฉาก ชิด วิธีการหาทำยังไง ข้ามคืออะไร มุมที่สนใจอยู่นี่ อันนี้เรียกว่าข้าม มุมฉากอยู่นี่ อันนี้เรียกว่าฉาก ด้านที่เหลือกลายไปเป็นชิดเนาะ ชิดเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ชิดเท่ากับรูท2ฉากเท่ากับ3ทีนี้หน้าที่ของเราหาข้ามนะคะ ในสามเหลี่ยมที่พบบ่อยไม่มีนะ ดังนั้นหา2ด้านนี้เอามาลบ หาด้านนี้เอามาบวกนะคะ ดังนั้นด้านนี้เอามาลบใช่ไหม ก็จะได้ square root ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง 3กำลังสองลบ รูท2ทั้งหมดยกกำลังสองนะ 3กำลังสอง 3 3 9 ลบรูท2เคยบอกไปละ รูท2กำลังสองก็คือรูท2คูณรูท2ก็ได้2 ได้เท่ากับรูท7โอเค ดังนั้นข้ามเท่ากับรูท7ตอบได้แล้วค่ะ ดังนั้นแทนรู้ไหมแทนมุมอะไรไม่รู้ตั้งชื่อมันไว้แล้วคือมุม A แทนมีสูตรว่า ข้ามเลย ข้ามชิดไปดูซิข้ามเท่ากับเท่าไหร่ ข้ามเท่ากับรูท7ชิดเท่ากับรูท2จะทำให้ นี่นะข้ามรูท7ชิด รูท2นะคะ ทีนี้ ตอบเท่านี้ได้ไหมได้ แต่เขาไม่นิยมนะคะ ทำให้ส่วนไม่ติดรูทเนาะคูณรูท2ทั้งเศษและส่วน ข้างบนคูณมา7คูณ2เป็นรูท14ส่วนด้วย2นักเรียนในรูทกับนอกรูทนะคะเขาไม่นิยมตัดกันนะ ดังนั้นก็ตอบเท่านี้เลยนะคะตอบ แทน arc cos รูท2ส่วน3 arc คำตอบที่ได้จะออกมาเป็นมุมนะคะแต่ข้อนี้มันไม่ได้สุดที่ arc มันสุดที่แทนดังนั้นแทนจะออกมาเป็นอัตราส่วนตรีโกณของมุมนั้นๆนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะเรื่อง arc นะจบไปหนึ่งเรื่องนะคะต่อมาขึ้นเรื่องกราฟของฟังก์ชันตรีโกณบ้าง อ่ะยังไม่จบนี่นะลืม แต่ทีนี้ค่ะมาดู4ข้อนี้ไปอย่างรวดเร็วใช้เวลากระพริบตา3กระพริบทำได้เลย ถ้าแทนติดกันอย่างนี้แบบนี้ ค่า arc ติดกันแบบนี้นะเรียน แล้วมันเป็นมุมที่มันไม่รู้จักด้วยปกติต้องไปวาดรูปนะคะแต่ถ้าเกิดมันมีฟังก์ชันซ้อนกันแบบนี้ค่ะ พูดง่ายๆตัดฟังก์ชันนั้นทิ้งไปได้เลยแล้วตอบเลยค่ะแทนก็เลยเท่ากับเท่าไหร่3ส่วน2ข้อนี้ตัดทิ้งจึ๊บจึ๊บเหลือเท่าไหร่คะ ลบ1ส่วน2ข้อนี้ล่ะคอสเหมือนกันใช่ไหมตัดทิ้งนะ แต่ถ้าเกิดไม่เหมือนไม่มีสิทธิ์ตัดนะคะต้องไปวาดรูปเอานะ รูท3ข้อนี้นะเรียนครูจะเทียบค่าให้ดูง่ายๆ คอสอะไรได้รูท3คอสอะไรได้รูท3ไปดูสิ คอสอะไรได้รูท3ส่วน2ใช่ไหม คอสมุมเท่าไหร่คอสมุม30ใช่ไหม ก็คอสอันเนี้ยเปลี่ยน arc ก็เป็นมุม30แล้วมันก็ถามหาคอส30อีกนั่นแหละมันก็คือตัวเดิมนะคะดังนั้นมันก็เลยตัดกันได้เนาะ เข้าใจนะคะดังนั้นอันนี้ก็ได้รูท5ส่วน2แค่นี้เองนะคะดังนั้นถ้ามีฟังก์ชันซ้อนกันแบบนี้นะคะตัดทิ้งได้เลยบอกว่าหนูอยากออกแบบนี้สัก10ข้อค่ะ ก็ข้อสอบนะคะมันอาจจะเป็นเสี้ยวหนึ่งของ1ข้อนั้นๆนะคะถ้าเกิดจะออกจริงๆโอเคใครไม่ทันนะคะเนื่องจากมันเป็นคลิปวิดีโอสามารถ stop แล้วก็จดลงไปได้นะคะ โอเคนะ ค่า arc เนี่ยในวงกลมสีชมพูจะได้ออกมาเป็นค่ามุมนะคะครูยกตัวอย่างไปแล้วนะว่าทำไมมันถึงตัดกันได้นะ อย่างเช่นข้อนี้ cos อะไรได้ root 3ส่วน2ก็คือ cos ของมุม 30 เราก็จะแทนสีชมพูด้วย 30 โจทย์แม่งก็ถามหา cos 30 อีกก็เท่ากับเท่าไหร่ ก็เลยตัดกันได้นะ โอเค ไม่ทัน stop นะคะ ต่อมา อันนี้บ้าง เดี๋ยวเนื้อหานะคะบอกไปแล้วนะ ถ้าไม่ทันก็ stop แล้วก็จดนะคะ หรือว่าดูจากที่ครูแคปไว้ให้ในกลุ่มก็ได้ ขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้ ก็คือกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ เดี๋ยวฟังก์ชันกราฟที่ครูจะให้ดูหลักๆนะคะ ก็คือกราฟของไซน์กับกราฟของ cos นะคะ ทีนี้ค่ะ มี2คำที่นักเรียนควรที่จะรู้จักนะคะ นักเรียนอาจจะรู้จักมาในฟิสิกส์แล้ว ก็คือเรื่องคลื่น ใช้ในทำนองเดียวกันเลยนะคะ ก็คือรู้จักกับคำว่าคาบกับคำว่าแอมพลิจูด ถามว่าคาบคืออะไรนักเรียน คาบ ถ้ามันมีเส้นเชือกอยู่เส้นหนึ่งเนี่ย คาบเนี่ยหมายถึงว่า ระยะทางจากแกน x ที่ทำให้กราฟเนี่ยมันซ้ำรูปเดิม แอมพลิจูดนักเรียน แอมพลิจูดคืออะไร แอมพลิจูดเนี่ยคือตรงนี้ ค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดเนี่ยเอามาหาร2 แต่คำว่าอันนี้คือแอมพลิจูดนะ แอมพลิจูดจะเกี่ยวข้องกับค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนะ แต่ถ้าเป็นคาบนะเรียน คาบคือระยะที่กราฟซ้ำรูปเดิมหมายถึงว่าเนี่ยรูปเนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคล้ายๆภูเขาใช่ปะอันนี้ก็เป็นภูเขาอีกเนี่ย เรียกว่าระยะที่กราฟซ้ำรูปเดิม เดี๋ยวคาบต่อไปนะคะ วิดีโอต่อไปหรือว่าครั้งต่อไปที่จะสอนเนี่ย จะสอนว่ากราฟแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไง แต่วันนี้มาเรียนวิธีการหาคาบกับแอมพลิจูดกันก่อน โดยที่สูตรนะคะนักเรียนดูตรงนี้ A amplitude หาง่ายๆ ตรงๆแบบนี้เรียกค่าสัมบูรณ์นะคะ หรือว่าเรียกภาษาอังกฤษว่า absolute ดังนั้นเลขข้างหน้าตรงนี้คือ amplitude หรือเราแทนด้วยตัว A ก็ได้นะ ต่อมาเลขหน้า x หน้า y อ่านเลขหน้า x นะคะ หรือว่าหน้าเซตาเนาะ ก็คือค่า b ทีนี้มาหากันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า y เท่ากับ1ส่วน2 sin เซตา ทำยังไงล่ะ งั้นขึ้นไปดูจากสูตรนี้ หน้าเลขหน้า sin หน้า cos จะเป็นค่า a แล้วก็เลขหน้าเซตาหรือว่าค่าหน้า x เนี่ยจะเป็นค่า b นะคะ ดังนั้นครูก็จะได้เลยวิธีทำ ครูตอบเลยแล้วกัน วิธีทำ ครูแทนค่านะ วิธีทำ จากสูตรนักเรียน จากสูตรคาบหรือว่าแอมพลิจูดนะคะ จากสูตร ก็แทนค่าลงไป แต่ก่อนที่จะทำนะเรียน จุดไม่ทัน stop นะจ๊ะ ดูว่า a กับ b เท่ากับเท่าไหร่ก่อน a ก็คือเลขหน้านี้ a ก็คืออะไร1ส่วน2 b นักเรียน b ถามว่าหน้าเซตามีเลขไหม จริงๆแล้วมันซ่อนเลขอะไรอยู่คะ เลข1นะ เคยบอกไปหลายรอบแล้วนะคะ ไม่ใช่0นะ ถ้าเป็น0เนี่ย0คูณอะไรก็ได้0นะคะ ดังนั้นไม่ได้นะ คาบก็จะได้2พายส่วน b ก็คือ1ดังนั้นข้อนี้คาบก็คือเท่าไหร่คะ2พาย ต่อมาแอมพลิจูดบ้าง แอมพลิจูดก็คือค่าสัมบูรณ์ของ a a ก็คือเท่าไหร่1ส่วน2ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบแอมพลิจูดเท่ากับ1ส่วน2ตอบคาบเท่ากับ2พาย คูณแทนด้วยตัว a นะ a ก็คือแอมพลิจูดเท่ากับ1ส่วน2นะ ขั้นที่1 2 3นะคะ โอเค ต่อมา ข้อนี้ทำเหมือนเดิม วิธีทำหา a กับ b ก่อนนะ a ก็คือเลขหน้าไซน์ใช่ไหม เลขหน้าไซน์คอส a เท่ากับ3 b คือเลขหน้าเซตาตรงนี้ก็คือเท่าไหร่1ต่อมาหาคาบกับแอมพลิจูดนะ คาบก็คือ2พายส่วน b b ก็คือ1ก็กลายเป็น2พาย ส่วน1เขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ต่อมาค่าสัมบูรณ์ของ3ก็คือ3ดังนั้นถามว่าค่าสัมบูรณ์ไม่ว่าจำนวนนั้นจะติดลบนะคะ ออกมาจะต้องเป็นบวกเสมอนะ คาบก็จะเท่ากับ2พาย แอมพลิจูดคูณแทนด้วยตัว a นะ เท่ากับ3โอเค ต่อมาข้อนี้เติมลบให้นิดนึงแล้วกัน เหมือนเดิม วิธีทำ 1 a เท่ากับลบ3 b เท่ากับ1ส่วน2หาคาบกับแอมพลิจูดนะคะ คาบเท่ากับ2พายส่วนอะไร2พายส่วน b 2พาย b ทีนี้นักเรียน b เท่ากับ1ส่วน2แยกขึ้นมาอีกนิดนึง เคยบอกมาแล้ว กลับเศษเป็นส่วน2พาย เปลี่ยนหารเป็นคูณ จาก1ส่วน2เปลี่ยนคูณกลายเป็นคูณด้วย2ส่วน1นะคะ ดังนั้นการคูณเศษส่วนบนคูณบนล่างคูณล่าง พาย2พายไม่มีส่วนก็ส่วน1อยู่เนาะ ข้างบนคูณกันได้กี่พาย4พายส่วน1ขอไม่เขียนนะ ต่อมา a ค่าสัมบูรณ์ของลบ3ค่าสัมบูรณ์ของลบ3นะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็ได้เท่าไหร่ ค่าสมบูรณ์คำตอบที่ได้จะออกมาเป็นบวกนะ ก็คือ3ข้อนี้ก็ตอบ คาบเท่ากับ4พาย แอมพลิจูดได้3นะคะ ดังนั้นค่าแอมพลิจูดค่ะนักเรียน ค่าแอมพลิจูดจะต้องเป็นค่าบวกเสมอ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะแอมพลิจูดมันคือระยะทางนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายในกราฟอีกทีหนึ่ง วันนี้สอนหาก่อนนะจ๊ะ ต่อไปข้อ4จำไม่ได้มีกี่ข้อ มี6ข้อ โอเค เหมือนเดิม วิธีทำ ทำได้ทำเลยนะจ๊ะ A เท่ากับ4 B ล่ะ B เท่ากับเท่าไหร่ เลขหน้าเซตาข้อนี้เป็นเลขอะไร เลข3นะ ต่อมาหาคาบกับแอมพลิจูดนะคะ คาบก็คือ2พายส่วน b ก็คือ3ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วตัดกันไม่ได้ด้วย2กับ3นะ ก็ทิ้งไว้ ต่อมาค่าสมบูรณ์ของใคร ค่าสมบูรณ์ของ4ก็มีค่าเท่ากับ4ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ คาบเท่ากับ2พายส่วน3แอมพลิจูดก็คือ4ข้อนี้ วิธีทำเหมือนเดิม หา a ก็คือเท่าไหร่ ลบ1ส่วน2ต่อมา b เท่ากับ4 b คือเลขหน้าเซตาตรงนี้นะ ข้อ2หาคาบกับแอมพลิจูดนะคะ คาบก็คือ2พายส่วน b เนาะ2พายส่วน b ก็คือ4แต่ทีนี้นักเรียน2กับ4ตัดกันได้นะ ตัด2 1 2 2 2 4 1พายส่วน2นักเรียนเลข1ไม่นิยมเขียนก็คือพายส่วน2ต่อไปค่า a ค่าสมบูรณ์ของลบ1ส่วน2ก็บอกไปละคำตอบที่ได้ก็จะออกมาเป็นบวกก็คือ1ส่วน2ตอบคาบเท่ากับพายส่วน2 a แอมพลิจูดก็คือ1ส่วน2ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้ วิธีทำ a คือเลขหน้า cos ก็คือลบ2แต่ทีนี้นักเรียน b เลขหน้าเซตาไม่มีแต่มันซ่อนอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วนักเรียนเซตาส่วน2มันก็คือ1ส่วน2คูณกับเซตานั่นเอง เพราะว่าคูณออกมาเราได้เซตาส่วน2ใช่หรือไม่ โอเคนะ ดังนั้นแสดงว่ามันก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ b จะต้องเท่ากับ1ส่วน2นะคะ เซตาส่วน 2 จะเท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณเซตาเนาะ ดังนั้น b ก็เลยได้ 1 ส่วน 2 อ่ะ แล้วก็หาเหมือนเดิม แค่นี้เองเนาะ น่าจะพอทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะ ดูคลิปเสร็จนะคะ ถ่ายรูปลงไปเลยนะคะอ๋อสำหรับผลประกอบการครั้งที่แล้วนะคะทำให้คลิปวิดีโอของครูเนี่ยมียอดวิวนะคะ เกินคาดจริงๆนะคะ ครูก็เลยคิดว่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ดูคลิปวิดีโอเสร็จนะคะ เดี๋ยวในคอมเมนต์นะคะ ให้พูดถึงว่า 1 เหมือนเดิมค่ะ ชื่อตัวเองนะคะ 2ให้ทำอะไรดีนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำอันนี้ก่อนนะคะ2พายส่วนด้วย b ก็คือเท่าไหร่ 1 ส่วน 2 นะคะ ทีนี้เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก 1 ส่วน 2 กลายเป็น 2 ส่วน 1 เนาะ ก็เลยได้ 4 พายนะคะ ต่อมา เท่ากับ แอมพลิจูดก็คือค่าสมมุติของอะไรลบ2ก็ได้ 2 ข้อนี้ก็ตอบ คาบเท่ากับ 4 พาย แล้วก็แอมพลิจูดเท่ากับ 2 ครูคิดออกแล้วนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ ให้คอมเมนต์นะคะ 1 ชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็คะแนนนะคะ เป็นเลขที่ของตัวเองค่ะ อย่างเช่นครูเลขที่ 5 นะคะ ปัทมาได้คะแนนในการสอบคณิตเพิ่มเติม 5 คะแนน ถ้าเกิดเลขที่ 30 ก็เป็น ปัทมาได้คะแนนสอบคณิตเพิ่มเติม 30 คะแนน เต็มหรือเปล่า โอเคนะคะ ดังนั้นในคอมเมนต์นะคะ จะต้องมีอะไรบ้าง มีชื่อนะคะ แล้วก็มีเลขที่ของตัวเองนะคะ ครั้งนี้ครูแต่งประโยคให้เนาะ หลังจากที่ดูประโยคไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้มีการ บางคนแต่งประโยคแบบตลก บางคนแต่งประโยคแบบฉันเก่ง บางคนแต่งประโยคแบบ ฉันมีงานค้างเยอะ บางคนสงสัยเป็นการเก็บกดที่แม่ใช้ไปซื้อนู่นซื้อนี่บ่อย เวลาการเรียนออนไลน์หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ครูแต่งให้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืม วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ดังนั้นดูเสร็จแล้วก็ถ่ายลงไปเลยเนาะ จะได้ไม่มีภาระอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เตรียมตัวสอบนะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ ในการสอบด้วย วันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ